สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเขียวจ้าเช้ามื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวสอนพาพี่น้องเลาะสวยแน่จักหน่อยจ้าพี่น้องเวลาเป็นเวลาสี่โมงเช้าแล้วตอนนี้ ตลาดนัดเช้าภูเขียวเพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่หนึ่งโมงขึ้นไปเลยจ้า เริ่มขายตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าขึ้นไปจนฮอดประมาณเที่ยงจ้าพี่น้อง ฮอดเที่ยงเขาเจ้าก็จะเก็บของเนาะ ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเขียวเฮานี่จะจะมีสองมื้อเด้อจ้าจะมีทุกวันที่ ที่สองกับวันที่สิบสี่ของทุกเดือนจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าซอยที่สาวสอนพาพี่น้องเลาะเข้ามานี่คือซอยพวกโซนเสื้อผ้าจ้า โซนเสื้อผ้าเนาะ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าไซส์ใหญ่จ้าพี่น้องไซส์คนใหญ่สำหรับสาวสอนพาเลาะ บ่ว่าสิเป็นของผู้หญิงของผู้ชายมีหมดเลย เสื้อเฮ็ดเวียกเสื้อเฮ็ดงานมีหมด ของรุ่นแม่ยายของแฟชั่นเฮาก็มีคือกันจ้าพี่น้อง สีแดงๆนี่งามให้แท้ สีแดงๆฝั่งนี้จะเป็นของคนใส่ใหญ่ซ้ำสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้องสีแดงนี่คืองามแฮง พุ่นน่ะ งาม เอื้อยแล้วสิขายพื้นละร้อยร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า แถบนี้แม่นหมดเลยนี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพิ่นสิขายมีสีแดงสีขาวห้อยอยู่ทั้งเทิงแต่ว่าสาวสอนพาเลาะมักสีแดง งาม อันนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้า ผ้าขาสั้นจ้าพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแม่ยายเฮาผืนละห้าสิบบาทอันนี้ก็เสื้อหมากกะแลง เสื้อหมากกะแลงกะห้าสิบบาทจ้า จะสิผืนละหนึ่งร้อยบาทเหมือนห้าร้อยร้อยหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยหนึ่งคือกันจ้าเหมือนห้าร้อยหนึ่ง เลือกเอาเลยตัวละเด้อจ้าบ่แม่นบ่แม่นเหมือนห้าเด้อจ้าพี่น้องห้าไหนห้านี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกตัวเลย เป็นขาสั้นก็มี ขาสั้นนี่ก็ร้อยหนึ่งคือกันจ้าหนึ่งร้อยบาทคือกัน ยับเข้ามาถัดมาอีกร้านนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องมือเด้อจ้านี่มีทุกอย่างเลย ไขควง มีหมดอันนี้ไขควงอันนี้แม่กุญแจเนาะเขาเอิ้นนี่ยังนี่ สาวสอนพาเรากับบ่ฮู้จัก ปลักฟอกปลักไฟมีหมดจ้า บานพับประตูประตูมีหมดแผงโซลาร์เซลล์มีหมดจ้าฟังทางบุญ เพิ่นจะมาขายทุกนัดเด้อจ้าพี่น้องอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเขียวเด้อผู้ใดสนใจก็ออกมาเลือกซื้อ ลองเบิ่งจ้าพี่น้องผู้ใดอยากอยากได้ของแบบนี้เนาะเพิ่นก็มีมาขายคือกันจ้านี่มีเมิดเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือมีทุกอย่างจ้านี่ มีเมิดบ่ว่าสิเป็นไขควงบ่ว่าสิเป็นคีมมีทุกแนวทุกอย่างเลย กรรไกรตัดกิ่งตัดหยังมีเมิด ว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทางพุ่นก็เป็นสว่านไขควงทางพุ่นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลื่อยเลื่อยมือเด้อเลื่อยน้อยเลื่อยมือ มีทุกรุ่น ทุกนิ้ว อันนี้ไขควงแบบอันใส่แบตเตอรี่เจาะ แนวงัดก็มีเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังผู้สาวสอนพาฮู้บ่บ่บ่ฮู้จัก ละแดงคือหยังนี่ล่ะร้านนี้ถัดมาอีกร้านนี้จะเป็นหมวก หมวกใส่ไปนี่ไปหั่นหมวกใส่เฮ็ดเวียกก็มีจ้าพี่น้อง อันฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้า ร้านรองเท้า บ่ว่าสิเป็นของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีหมดจ้า ขายคู่ละหกสิบบาทขึ้นไปเด้อคู่ละหกสิบบาทเริ่มต้นหกสิบบาทขึ้นไปของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีหมดมีแต่คู่ใหม่ๆ
ของนั่งแตกเอ๊ะ
ซอยนี้สาวสอนบ่ทันได้พาพี่น้องเขามาเลาะอยู่ ทันได้พาพี่น้องเขามามาบ่ค่อยเขามาปานใดจ้าเพราะว่าเป็นซอยพวก เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีคนคือเก่าจ้าพี่น้องเงียบคือเก่า มิดคือเก่า ผืนละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาท ซิ่นผืนละหนึ่งร้อยบาทจ้า เสื้อร้านนี้งามด้วยจ้าพี่น้อง นี่ เห็นไหมคนขาย สวยด้วย <laughs> พี่เอสวยด้วยใจดีด้วยเด้อจ้าพี่น้องหันผู้ใดอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆงามๆนี่เข้ามาร้านพี่เอเลยพอจะไปกับทีมงานป๋าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกอยู่ประจำจ้า เพิ่นลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาอีกร้านนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้า ตลาดนัดเช้าภูเขียวเฮาบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้าพี่น้องพ่อยางอ้อมได้หมดอยู่บ่ใหญ่ปานใดจ้า ร้านมะพร้าว อร่อยที่สุดร้านมะพร้าวปั้นอร่อยที่สุดของตลาดนัดเช้าป๋าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกจ้าพี่น้องคุณ แซ่บ เพิ่นใส่บักพร้าวสดปั้นนะจ้าพี่น้อง ผ่าให้ผ่าสดๆแล้วก็เอาไปปั้นเลยนี่ บักพร้าวน้ำหอมแม่นบ่บักพร้าวน้ำหอมแม่นบ่ บักพร้าวน้ำหอมมาจากไส ราชบุรีจ้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีเด้สาวสอนเคยซื้อน้ำเพิ่นไปกินอยู่เพราะว่าเพิ่นปั้นสดแหมเอาผ้าแล้วก็ปั้นให้เฮาเลย ไว้มาร้านนี้ก็เป็นร้าน เสื้อผ้าหน้าแพรบ่มีคนคือกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเขียวเฮาก็เงียบเหงามีจิรีคือเก่า ห้าสิบบาท ร้านนี้สิขายพวกเสื้อผ้าเด็กน้อยเด้อจ้านี่ร้านนี้ขายเสื้อผ้าเด็กน้อยเริ่มต้นราคาตั้งแต่โตละสามสิบห้าบาท นี่ราวนี่ราคาละสามสิบห้าบาทสามละสามตัวร้อยจ้าราวนี่ขึ้นไปทางในเพิ่นสิขายพวกเสื้อผ้าเด็กน้อย หันอวยมาทางนี้สิเป็นเสื้อผ้ามือสองจ้าพี่น้องแต่ว่าร้านนี้เพิ่นขายงามๆเด้เสื้อผ้ามือสองของเพิ่น เพิ่นสิเริ่มต้นตั้งแต่ราคาห้าสิบบาทขึ้นไปจ้าราคาห้าสิบบาทเนาะบ่ว่าสิเป็นแขนสั้นบ่ว่าสิเป็นแขนยาวอันนี้ก็ห้าสิบบาทนี่งามๆเห็นบ่ เนี่ยเป็นลายสกอตนี่จ้าพี่น้องใส่ไปหนีไปหั่นก็ได้งามแท้ นี่ยังใหม่ๆอยู่ห้าสิบบาทพอซื้อพอใส่จ้าแต่ว่าอย่ามาอีกลายสกอตลาวลาวนี่เพิ่นสิขายแปดสิบบาทจ้านี่ใหม่ๆคือกันงามๆคือกัน ผืนละแปดสิบบาทใหม่ๆเลยเสื้อผ้าร้านนี้ อันนี้ก็แปดสิบบาทคือกันงามๆจ้าพี่น้องเพิ่นขายเสื้อผ้ามือสองแต่ว่าเพิ่นเอาแบบ อันดีๆมาขายไหมจ้าพี่น้องถ้านี่สิเป็นขาสั้นเนาะ นี่ นี่สิเป็นขาสั้นเล่านี่เนี่ยผืนละ ห้าสิบบาทคือกันจ้ามีทุกไซส์เลยนี่ไม่ซ้ำหมูพอเพิ่นใส่นี่ นี่ อันนี้ขายาวขายาวนี่ก็ห้าสิบบาทขายาวนี่สิเป็นผ้ามัน จะว่าเพิ่นเอิ้นผ้าหยังผู้สาวสอนพระรอกับบ่ฮู้จักไทยให้เบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งเอาแต่ว่าเพิ่นขายผืนละหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้าเพิ่นขายผืนละหนึ่งร้อยบาททางในก็มีพุ่นมีหลาย แม่นหมดเลยเพิ่นห้อยไว้นี่ทางในน่ะหลาย อย่ามาร้านนี้ก็เป็นผ้ามือสองคือกันแต่ว่าเป็นผ้ายีน เป็นผ้ายีนจ้าพี่น้อง ห้างนี้เพิ่นสิขายผืนละหนึ่งร้อยบาท แม่นจ้าห้างนี้เพิ่นสิขายผืนละหนึ่งร้อยบาทเด้อ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทคือกันนี่ผ้ายีน มีสุใส่คือกันจ้าร้านนี้มีมีสุใส่คือกัน ใหม่ๆดีๆคือกันจ้าพี่น้องเป็นมือสองแต่ว่าหึงหึงผ้าผ้าดีอยู่เพิ่นเอามาน่ะ อันนี้ร้อยห้าเก้าบาทยับยับขึ้นมาอีก นั่นน้ำเอื้อยเพิ่นยกขึ้นร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่างามเห็นปะ ตามส่วนตามนั้นเฮาใส่หน่อยใส่ใหญ่เลือกเอาได้เลยแต่ว่าเฮานี่ห้าสิบบาทนี่ลายสกอตนี่จ้าพี่น้อง ห้าสิบบาทแล้วนี่แต่ว่าลาวฟังทางนี้นี่ร้อยหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า แต่ว่านี่งามนี่เฮาห้าสิบบาทนี่งามคือกัน เห็นปะ มีสุลายมีสุสีจ้าพี่น้องแต่ว่าอู้งาม มีแต่ผืนงามๆเนาะใส่ไปหนีไปหั่นก็ได้ อันนี้ห้าสิบบาทนี่
ราคาโรงงานมาจัดจำหน่ายในวันนี
คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ้ ให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ
สินค้าโรงงานเริ่มต้นที่ราคา ห้า บาท ห้าบาท
ร้านนี้ก็สิเป็นมื้อแรกจ้านี่ร้านนี้เป็นมื้อแรก แต่ว่าร้านใหญ่ใหญ่พุ่นเข้าไปทางในร้านของเพิ่น
ยางรัดผมกิ๊บติดผมยาย้อมผมหวีเสลียดหวีมือด้ามจับไม้เกาหลังไม้ตีแมลงวัน
เริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยบาทจ้าเพิ่นสิขายเริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าร้านเพิ่นร้านใหญ่ๆเด้
อันละห้าบาท
คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะคลิปนี้สาวสอนพาเลาะขอตัวกันนะจ้า
แปรงสีฟันเด็กแปรงสีฟันผู้ใหญ่ขนแปรงนุ่มๆอันละห้าบาท ปากกาเคมีปากกาลูกลื่นดินสอยางลบ ไม้บรรทัด สมุดฉีก ก็ห้าบาท
ผ้ายีนผ้ายีนมือสองร้านเจนัดนี่ก็
เทปใส เทปกาวสองหน้าเทปพันเกลียว
แบบดีๆนะจ้าพี่น้อง
ม้วนใหญ่ๆ ก็อันละห้าบาท
อืม อันนี้เป็นมือสองทั้งนั้นเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าเป็นมือสองแบบ
ถ่านไฟฉายถ่านรีโมทพลังช้างก็อันละห้าบาท
เป็นเกรดเอ แม่จ้าเกรด เอ เกรดดีเนาะที่เพิ่นคัดมาพุ่นมีทุกสีทุกไซส์เลย
ที่โกนหนวดใบมีดโกนแบบมีด้ามจับก็อันละห้าบาท
มีทุก อันนี้ทุกยี่ห้อจ้าพี่น้องเพิ่นพับไว้แล้วแต่เฮาสิมัก
ตะปูเข็มคลิปหนีบกระดาษแปรงทาสีก็อันละห้าบาท
มักไซส์ใดมักสีใดเนาะ หันหันมักแบบราคาพ่อฟังพ่อใส่กับทางด้านนี้จ้านี่
กรรไกรหนีบที่ดั้งมีดคัตเตอร์ ท่อน้ำพี
หนึ่งร้อยบาทเพิ่นสิขายนี่กองพับอยู่นี่คือ
วีซีข้อต่อข้องอ ข้อตรงก็อันละห้าบาท
คือหนึ่งร้อยบาทบ่ว่าสิเป็นของผู้หญิงบ่ว่าสิเป็นของผู้ชายจ้า
ที่คีบน้ำแข็งไฟแช็กไม้แคะหูไม้จิ้มฟันต่างหูสวยๆ
ของผู้ชายนี่ที่พับกองไว้นี่คือของผู้ชายจ้าพี่น้อง แม่นหมดเลยนี่
ก็อันละห้าบา
ของผู้ชาย
ท
กองนี่อยู่นี่ร้อยหนึ่ง
ช้อนส้อมช้อนชงกาแฟเข็มหมุดเข็มกลัดแพ็คละห้าบาทห้าบาทห้าบาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทของแม่ยิ่งจ้านี่ของแม่ยิ่ง เริ่มต้นตั้งแต่ใส่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดของผู้หญิงมีมีเหมือนนะจ้าพี่น้องเริ่มตั้งแต่ยี่สิบแปดจนฮอดสี่สิบ อันนี้คือพับอยู่นี่คือกองละหนึ่งร้อยบาทแม่นหมดเลยนี่กองละหนึ่งร้อยบาท
ตัดมาที่ราคาสิบบาทคุณภาพคับแก้วและราคาถูกเช่นเดิม
จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งสาวสอนพาเลาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะจ้าได้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะกะ
ได้เย็บผ้าหลากหลายสี ม้วนเล็กม้วนใหญ่อันละสิบบาท
ขอโตกันจ้า